ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง หน้า สาม ข้อ สาม นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ข้อ หนึ่ง ค่ะ เศษ สิบสอง ส่วน สี่สิบแปด วิธีทำนะคะ เศษ สิบสอง ส่วน สี่สิบแปด นักเรียนจะเห็นว่า สิบสอง หาร สิบสอง ได้ลงตัว และ สี่สิบแปด หาร สิบสอง ได้ลงตัว ดังนั้นเราก็จะนำ สิบสอง มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เท่ากับ ตัวเศษนะคะ สิบสอง หาร สิบสอง ตัวส่วนก็จะเป็น สี่สิบแปด หาร สิบสอง ตัวเศษ สิบสอง หาร สิบสอง ได้เท่ากับ หนึ่ง ตัวส่วน สี่สิบแปด หาร สิบสอง ได้ สี่ ดังนั้นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษ หนึ่ง ส่วน สี่ ต่อไปข้อ สอง นะคะ เศษ สิบสี่ ส่วน สามสิบห้า วิธีทำ เศษ สิบสี่ ส่วน สามสิบห้า เรามาดู สิบสี่ ก่อนนะคะ จำนวนที่หาร สิบสี่ ได้ลงตัวนะคะ ก็คือ สอง คือ เจ็ด และ สิบสี่ แต่ สอง หาร สามสิบห้า ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็จะนำ เจ็ด มาหารก่อนนะคะ ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ได้เท่ากับ สิบสี่ หาร เจ็ด ส่วนด้วย สามสิบห้า หาร เจ็ด สิบสี่ หาร เจ็ด ได้เท่ากับ สอง สามสิบห้า หาร เจ็ด ได้เท่ากับ ห้า ดังนั้นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็คือเศษ สอง ส่วน ห้า ต่อไปข้อ สาม นะคะ เศษ เจ็ดสิบ ส่วน ยี่สิบ วิธีทำค่ะ เจ็ดสิบ กับ ยี่สิบ เป็นจำนวนเต็ม สิบ ที่ลงท้ายด้วยศูนย์เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะนำ สิบ มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ได้เป็น เจ็ดสิบ ส่วน ยี่สิบ เท่ากับ ตัวเศษนะคะ เจ็ดสิบ หาร สิบ ส่วนด้วยตัวส่วน ยี่สิบ หาร สิบ เจ็ดสิบ หาร สิบ ได้ เจ็ด ยี่สิบ หาร สิบ ได้ สอง ได้เป็นเศษ เจ็ด ส่วน สอง คำตอบก็คือเศษเจ็ดส่วนสองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ หกสิบส่วนหนึ่งร้อยแปด วิธีทำค่ะ หกสิบกับหนึ่งร้อยแปดเป็นเลขคู่นะคะ เราอาจจะนำสองหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็ได้นะคะ หรือถ้ามีจำนวนที่มากกว่าเลขสองแล้วหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราก็นำตัวเลขอื่นนะคะ อย่างในข้อนี้ สามหารหกสิบได้นะคะ สามหารหนึ่งร้อยแปดได้ ดังนั้นครูก็จะนำสามมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ตัวเศษได้เป็นหกสิบหารสาม ตัวส่วนได้เป็นหนึ่งร้อยแปดหารสาม สามคูณสองได้หก สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามคูณสามได้เก้า สิบลบเก้าเหลือหนึ่งเป็นสิบแปด สามคูณหกได้สิบแปด ได้เป็นเศษยี่สิบส่วนสามสิบหก ซึ่งยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เนื่องจาก ยี่สิบเป็นเลขคู่ สามสิบหกเป็นเลขคู่ ยังมีจำนวนที่หารได้อีกนะคะ จำนวนที่หารยี่สิบได้นะคะ มีสอง มีสี่ มีห้า สองกับสี่หารสามสิบหกได้ ครูจะเลือกสี่มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เพื่อให้ได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ยี่สิบหารสี่ ส่วนด้วย สามสิบหกหารสี่ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ สี่คูณเก้าได้สามสิบหก ได้เป็นเศษห้าส่วนเก้า ซึ่งเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ คำตอบคือเศษห้าส่วนเก้า ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบส่วนสองร้อยสี่สิบ วิธีทำนะคะ จะสังเกตว่าตัวเศษและตัวส่วนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ดังนั้นเราจะนำสิบหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบส่วนสองร้อยสี่สิบ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหารสิบ ส่วนด้วยสองร้อยสี่สิบหารสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหารสิบได้สิบห้า สองร้อยสี่สิบหารสิบได้ยี่สิบสี่ ได้เป็นเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ ซึ่งยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนที่หาร สิบห้า ได้นะคะ มี สาม และมี ห้า ซึ่ง สาม หาร ยี่สิบสี่ ได้ ดังนั้นนำ สาม มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ได้เท่ากับ สาม คูณ ห้า ได้ สิบห้า สาม คูณ แปด ได้ ยี่สิบสี่ ได้เป็นเศษ ห้า ส่วน แปด ซึ่งเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ดังนั้นคำตอบก็คือ เศษ ห้า ส่วน แปด ต่อไปข้อ หก นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อยห้า วิธีทำหาจำนวนที่หารได้ทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบแปด และ หนึ่งร้อยห้า นะคะ สอง หาร หนึ่งร้อยหกสิบแปด ได้ แต่ สอง หาร หนึ่งร้อยห้า ไม่ได้นะคะ นำ สาม มาหารก่อนนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หาร สาม ส่วนด้วย หนึ่งร้อยห้า หาร สาม สาม คูณ ห้า ได้ สิบห้า สิบหก ลบ สิบห้า เหลือ หนึ่ง เป็น สิบแปด สาม คูณ หก ได้ สิบแปด ได้เป็น ห้าสิบหก ตัวส่วนนะคะ สาม คูณ สาม ได้ เก้า สิบ ลบ เก้า เหลือ หนึ่ง เป็น สิบห้า สาม คูณ ห้า ได้ สิบห้า ได้เป็นเศษ ห้าสิบหก ส่วน สามสิบห้า ซึ่งยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นำเศษ ห้าสิบหก ส่วน สามสิบห้า เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จำนวนที่หาร สามสิบห้า ได้ลงตัวมี ห้า กับ เจ็ด แต่ ห้า หาร ห้าสิบหก ไม่ได้ ดังนั้นเราจะนำ เจ็ด ไปหารนะคะ นำ เจ็ด มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ห้าสิบหก หาร เจ็ด เจ็ด คูณ แปด ได้ ห้าสิบหก สามสิบห้า หาร เจ็ด ได้ ห้า นะคะ ได้เป็นเศษ แปด ส่วน ห้า ซึ่งเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ดังนั้นคำตอบคือ เศษ แปด ส่วน ห้า